สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ชวนทุกท่านมาทำแกงมัสมั่นไก่ทานกันค่ะ แกงมัสมั่นไก่นี่ก็มีประโยชน์มากมายทีเดียวเลยนะคะ ก็ทานได้ตั้งแต่เด็กสามขวบขึ้นไป เหมาะมากสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ อันเนี้ยค่ะ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะคะ ขอบพระคุณค่ะ นี่ก็เราก็จะมาหั่นมาล้าง อันนี้ก็จะเป็นอกไก่ค่ะ แล้วแต่ทุกท่านเลยนะคะ ถ้าใครใครชอบไก่ประมาณไหนก็เอามาทำได้เลยค่ะ เอาตรงสะโพกหรือว่าจะเอาตรง เอ่ออกไก่ก็ได้นะคะ นี่ดิฉันก็จะเลือกเอามีน่องไก่ แล้วก็จะมีอกไก่ด้วยค่ะ นี่ก็จะคั่วเครื่องเทศนะคะ ก็คั่วหอมแล้วนะคะ ดิฉันก็จะมาตั้งกระทะใหม่ค่ะ ตั้งกระทะทีนี้ทีนี้ก็จะใส่กะทิลงไป ก็จะคนประมาณนี้ค่ะ ทำให้กะทิแตกมันก่อนนะคะ ก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ ก็อย่างไฟนี้ก็ต้องอยู่แต่แล้วแต่ละเตา บางบ้านก็จะเตาร้อนก็ลดลงนะคะ เอาอ่อนๆค่ะ ค่อยๆคั่วไปนะคะ รอให้กะทิแตกมันเสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องแกง เครื่องแกงนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงมัสมั่นนะคะ เราก็จะเอามาบี้บี้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าทางบ้านเรานะคะ ที่เมืองไทยก็จะเป็นแบบน้ำๆนิดนึงนะคะ นี่ก็จากนั้นพอเครื่องแกงหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่กะทิลงไป แล้วก็จะคนแบบนี้ค่ะ ไปประมาณนี้ ให้เขาแตกมันอีกรอบหนึ่ง ทีนี้เราก็จะใส่ กะทิลงไปเพิ่มนะคะ เนี่ยค่ะ จะทำให้แบบ น้ำเขาแบบข้นๆ แล้วก็ดูน่าทานมากๆทีเดียวเลยค่ะ ก็เราก็จะเคี่ยวคนไปประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ กะทิที่ดิฉันใช้ก็จะเป็นกะทิกล่องนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆใส่ทีละนิดไปแล้วก็เราก็คนไป อันนี้ก็จะเป็นรอบที่สามแล้วนะคะ นี่พอ พอเดือดมาสักพักหนึ่ง ทีนี้เราก็เอาลง น่องไก่ น่องไก่กับอกไก่ที่เราหั่นไว้นะคะ อ่า อกไก่นี้เราก็หั่นชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ อย่างใบกะวานนี้ใครจะใส่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ดิฉันไม่ขอใส่นะคะ เพราะว่าทางบ้านเขา ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ ไม่ค่อยชอบ เพราะว่าทำให้ฝรั่งทานนะคะ จากนั้นเราก็จะมา ดูค่ะ มาคนดูเช็คดูนิดหน่อยนะคะเผื่อ ติดก้นกระทะนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝาไว้ นี่ก็น่องไก่ก็สุกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ สุกแล้ว พอดีแล้วนะคะ ดิฉันก็จะมาใส่นี่เลยค่ะ มีหัวหอมแล้วก็มีแครอทสีนะคะ แล้วก็จะมี มันค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นมันฝรั่งนะคะ ก็จะใส่ไปประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราก็ จะทำการต้มไปอีกสักประมาณ สิบ นาทีค่ะ สิบ นาที สิบห้า นาทีนะคะ ให้เขาเปื่อยค่ะ ให้เขาสุกนะคะ จากนั้นดิฉันก็จะเปิดฝาไว้ อันนี้พอดี ก็มันเขาสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสชาติเลยค่ะ ก็จะใส่น้ำตาลใส่เกลือ ใส่รสดีนะคะ หรือใครจะใส่น้ำปลาด้วยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ดิฉัน ก็ทำให้คนต่างชาติทานนะคะ ก็จะใส่แค่เกลือ รสดี แล้วก็น้ำตาลแค่นี้ค่ะ เนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาคน ให้ ที่ว่าเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงเขา ลง ให้เขาทั่วกันนะคะ เราก็จะคนนิดนึงค่ะ จากนั้นจากที่ชิมมานะคะ พอดีแล้วค่ะ รสชาติพอดี เลยค่ะ ทีนี้ดิฉันก็จะเทกะทิลงไป เสร็จแล้วก็ให้เขาเดือดอีกประมาณ ห้า นาทีเราก็ตักเสิร์ฟได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สีสวยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ น่าทานมากๆทีเดียวเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ อร่อยมากๆทีเดียวเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะคะสำหรับคลิปนี้ดิฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ